อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นติ คุณุตตรานุสา สการ ข้า ขอประนุษน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอานันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา
ไปไวเลยเกมม.3สวยมากโอ้ยเขาจะดูนะครับส่งต่อไป ส่งต่อไปเดินทางเลยของทางเรา ส่งต่อไป
ต่อไป
นี่มปอะไรก็มสองก็สวยดี
ต่อไปขอเชิญตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายอภิชาตินุ่มพรม เด็กหญิงพัสพรศรีรุ้งกุล ครูประจำชั้น คุณครูสุนทรแสนชัย
ต่อไปขอเชิญตัวแทนชั้นมัธยมศึกษา อนุทรักษ์นิรักษ์เอ็มค่ะ อาจารย์ประจำ คุณครูประจำชั้นอาจารย์
ครูประจำชั้น ครูอัญชลีกองเงิน ต่อไปตัวแทนชั้นเตรียมอนุบาล เด็กชายอริชัยโสภา เด็กชายสุภกิจและเด็กหญิงเลิศอนง ครูประจำชั้น คุณครูกำไลเอี่ยมงาม และคุณครูสุภัตราใหม่จันทร์
เด็กชายเขมรินทร์ เพชรกนกค่ะ
มีประมาณ 23 คนค่ะ
มี 23 คน
คณะครู นักเรียนที่รักทุกคนครับ ในนามของคณะครูครับก็ขอขอบใจ นักเรียนทุกคนครับที่วันนี้เนี่ย นักเรียนได้นำ ดอกไม้ นะครับธูปเทียน มาทำพิธีไหว้ครูในวันนี้ การไหว้ครูนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ดีงาม ที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณ เขาบอกว่าการจะทำงาน จากการอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าหากเราได้ทำพิธีไหว้ครูแล้ว โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ค่อนข้างจะมีสูง เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือเรียนหนังสือ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับ ที่นักเรียนได้ทำพิธีไหว้ครู นั่นก็หมายความว่า การเรียนของนักเรียนในปีการศึกษานี้ การทำ กิจกรรมของโรงเรียน หรือการทำกิจกรรมส่วนตัวของนักเรียนทุกอย่าง ก็จะประสบความสำเร็จ แต่การจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างน้อยก็คือความตั้งใจของนักเรียน นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ คณะครูได้เห็นพวกเราได้ช่วยกันทำพาน เตรียม ดอกไม้เตรียมกลวยนะครับ ที่จะมาทำพิธีในวันนี้นะครับ คณะครูได้เห็น นะก็ชื่นชมนักเรียน ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่ ให้ความสำคัญกับ การไหว้ครู นักเรียนมีสมาธิ นักเรียนตั้งใจที่จะทำ สิ่งเหล่านี้มันก็จะสะท้อนกลับไปที่ตัวนักเรียน ความศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นสิริมงคล ความดีความงามทั้งหลายแหล่ก็จะกลับไปที่ตัวนักเรียน แล้วก็จะส่งผลให้เรียนหนังสือนะครับทำกิจกรรมต่างๆได้ประสบความสำเร็จนะ ในฐานะของ ตัวแทนของคณะครูนะครับน้องคุณครูนักศึกษาทุกคนหรือคนที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ ก็ขอ ขอบใจพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ